สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมากระโดดเชือกเหมือนเดิมนะคะ ก็วันนี้ก็จะเป็นเชือก pvc ค่ะ ก็เป็นเชือก pvc จากทางร้าน Pop Rope เช่นเคยนะคะ สินค้าอยู่ในตะกร้านะคะ ดูได้เลยนะคะ ก็จะเป็น pvc สี่มิลค่ะ แล้วก็ด้าม หก นิ้วสำหรับตัวเองเนี่ยคือชอบชอบด้ามที่เป็น หก นิ้วนะคะ เพราะว่าเคยลองสั่งด้ามที่เป็น สี่ นิ้วแล้วตอนที่เป็นเชือกลูกปัดอะค่ะ มันไม่เหมาะกับตัวเองต้องบอกก่อนนะคะ ว่ามันจะไม่เหมาะกับตัวเอง เราก็เลยลองเปลี่ยนให้มันยาวกว่านี้ให้มันเหมาะกับตัวเองนะคะ ก็ได้มาเป็น ด้ามจับสี่ หก นิ้วค่ะ หก นิ้ว แล้วก็ pvc สี่ มิลนะคะ สี่ มิล ก็สำหรับการ เลือกซื้อ pvc เลือกยังไง ที่ชอบเลยค่ะ เอาที่ชอบแล้วก็ มาลองมาลองวัด แล้วตอนด้ามเชือกล่ะ แล้วตัวเชือกล่ะ เราจะวัดยังไง เคยเห็นนะคะ เขาจะมีรูปแบบการวัดที่ถูกต้องนะคะสำหรับนักกีฬา นักกีฬามวย นักกีฬามวยระดับสากลระดับโลกอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าสำหรับตัวเองเนี่ยไม่ต้องใช้ทริคอะไรแบบนั้นเลย <laughs> แทบจะไม่ได้ใช้ข้อมูลตรงนั้นเลยค่ะ ก็จะเป็นเราซื้อเชือกมานะคะ แล้วก็มาปรับ ปรับเสร็จแล้วเราก็กระโดด ถ้า เราสามารถ control เชือกได้ โดยที่ โดยที่จะไม่ เขาเรียกว่าอะไรนะ control เชือกได้ โดยที่ เวลาที่เราหมุนไปแล้วเนี่ย เชือกมันไปตาม แล้วก็คือแบบคล้องตาม มันจะไม่แบบ slow ช้าไปนะคะ แบบเนี้ยสำหรับเรา control เชือกได้ค่ะ ก็ จะเริ่มกันเลย นี่ของเราก็จะเป็นระดับนี้ ซึ่ง ผู้ที่เริ่มต้นใหม่ แล้วก็ผู้ที่ชำนาญแล้วเนี่ย ระดับของความแข็งก็จะไม่เหมือนกันด้วยนะคะ เพราะว่าตอนแรกของตัวเองเนี่ย คือเป็นแขนแบบนี้เลย น่าจะแบบนี้ ก็คือ แขนแน่ๆที่ลำตัว แต่ว่ามันจะห่างแบบนี้ จำได้ว่าน่าจะเป็นแบบนี้ ถ้าจำไม่ผิดตอนที่กระโดดครั้งแรก แล้วพอกระโดดไปกระโดดมา หลายๆครั้ง หลายๆรอบ หลายๆ หลายๆเดือน <laughs> ก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ จะเป็นแบบนี้อัตโนมัติ มันเป็นความ ความชิน มันเป็นความชินค่ะ ก็จะกระโดดแบบนี้เลย โอเค วันนี้ก็จะมากระโดด DU นะคะ Double Under ค่ะ Double Under Double Under นะคะ ก็ ตอนที่ฝึกครั้งแรกแบบ Double Under เนี่ย ก็จะเป็นการฝึกแบบเท้าเปล่า ก็จะมีขีดเส้นสองเส้นไว้ที่กำแพงนะคะ ก็จะเป็นการกระโดดเท้าเปล่าเลย กระโดดยังไง อ่ะ เดี๋ยวทำให้ดู เราจะครั้งแรกที่กระโดดเนี่ย เอ่อ ประมาณสัก สองสามครั้ง สองสามครั้งนี่ไม่ได้ใช้เชือกเลย เพราะว่า เอ่อ เข้าเชือกแล้วมันไม่ได้ มันงง สมองมันตีกัน มันงง สำหรับตัวเองนะคะ แต่ที่ตัวเองฝึกครั้งแรกก็คือ อ่า ขีดเส้นไว้ที่กำแพง แล้วเราก็หันหน้าเข้ากำแพง หันหน้าเข้ากำแพงอย่างนี้นะคะ จะเป็นสองเส้น แล้วเราก็กระโดด จะเป็นการเทคตัวเหมือนเรา อ่า เล่นบาสอะค่ะ เทคที่จะแบบกระโดด อ่า ชูตบาส ชูตบาสจะเป็นแบบนั้นเลย ขาก็คือตรงแบบนี้ แล้วเราก็เทคตัว แล้วก็ตบที่ลำตัวสองครั้ง double under เทคตัว ตบที่ลำตัวสองครั้ง double under เดี๋ยวลองทำให้ดู แบบนี้ แต่ว่าอันนี้เป็นครั้งแรกนะคะ เพราะตอนแรกที่ทำ double under ได้ครั้งแรกเนี่ย ก็จะทำได้แค่ครั้งแรก แล้วก็พอทำได้เสร็จ เอาแล้วฉันจะหยุดยังไงลงไม่ได้ค่ะ ก็ฝึกไปเรื่อยๆค่ะ เราก็จะชำนาญเอง ก็เดี๋ยว test ให้ดูอีกรอบนึง อ่า take ขาขึ้นไปกระโดดนะคะ แล้วก็ตบที่ลำตัวสอง แล้วก็ลง แล้วก็ทำเหมือนเดิม แต่ถ้าเราชินแล้วมันก็จะเด้งได้เหมือนตัวเราเป็นสปริงค่ะ เด้งเด้งได้เลย โอเค ทำให้ดูอีกรอบนึงค่ะ take ตัวขึ้นไป ตบ แบบนี้ อีกทีหนึ่งขออีกรอบนึง take ตัวขึ้นไป แล้วก็ ยืนอยู่ที่อีกรอบนึง take ตัวขึ้นไป ตบที่ลำตัวสองทีหนึ่งสอง take ตัวขึ้นไป โอเค แบบนี้ค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาทำให้ดูกันเลยของจริง double under นะคะเราจะ warm ขาก่อน ซึ่งก่อนอันนี้ก็ warm ไปแล้วนะ เราต้อง warm ก่อนนะคะ แล้วก็ take ตัวขึ้นไป โอเค อันนี้ก็เป็นการ double under double under ที่เป็นแบบ อ่า standard นะคะ ก็คือพื้นฐานเลย ยังไม่มีการไขว้แขนหรือมีการทำแรงสิ้นนะคะ ค่ะ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่สนใจกระโดดเชือกนะคะ แล้วก็ กำลังหา activity กิจกรรมเพิ่มนะคะ ก็การกระโดดเชือกก็เป็นการออกกำลังกาย ซึ่งลดไขมัน แล้วก็ กระชับขาแล้ว confirm ได้นะคะ การกระโดดเชือกเนี่ยลดไขมันได้จริงนะคะสำหรับตัวเอง แล้วก็ขานี่กระชับแน่นอน ต้นขากระชับแน่นอน แล้วก็สิ่งที่ได้มา หลักๆก็คือกล้ามเนื้อของหัวไหล่ ไหล่แล้วจะกลมสวยแน่นอน อันนี้ confirm อันนี้ confirm เลยค่ะ แล้วก็มันจะเหมือนกับถ้าเราฝึกนานๆบ่อยๆมากๆเนี่ย เราก็จะได้ในเรื่องของกล้ามเนื้อหลัง กล้ามเนื้อหลัง กล้ามเนื้อไหล่ อันนี้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ขี้เมาเพลินอะเมามากเลย โอเคสำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะ สามารถที่ไปสั่งเชือก pvc สี่มิลนะคะได้ ในตะกร้านะคะ แวะมาอุดหนุนกันนะคะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย